ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SMW Farm ตอนนี้จะเป็นตอนที่ความฝันต้องไปต่อตอนที่ 4 นะฮะ คือเป็นตอนที่ผมนั้น นำวัวเข้าสู่แปลงหญ้าที่ผมเตรียมไว้แล้วนะฮะ นั่นคือภาพที่ผมนั้นฝันมาไว้ตลอดเวลาที่ผม ขึ้นไปเลี้ยงวัวบนเขาเนี่ย ผมมีภาพแบบนี้อยู่ในหัวตลอดเวลา ฉะนั้นวันนี้เป็นภาพที่เป็นความจริงในสิ่งที่ผมนั้นปรารถนาแล้วก็วางแผนทำเอาไว้นะครับ นี่คือภาพที่เกิดจากจินตนาการและ อยากให้มีแบบนี้มานานมาก ผมต้องเลี้ยงวัวบนเขามานานเหมือนกัน ฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ ภาพที่ผมฝันไว้นั้นเป็นความจริงแล้วนะฮะ ผมก็เลยต้องทำวิดีโอ EP นี้ออกมาเพื่อให้เห็นว่าผมนั้นก่อนที่จะมีแปลงหญ้าแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นทุกคนที่เลี้ยงวัวนั้นผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนนั้นสู้และ ฝันเหมือนที่ผมฝันนี่ละและลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นชอบและ อยากให้มันเกิดขึ้นจัดการปัญหาที่มีอยู่นั้นให้มัน ถูกทางแล้วก็ถูกเวลาแล้วก็ ความอดทน การรอเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ เราต้อง เดินตามฝันแต่ไม่ได้เร่งรีบแต่ก็ไม่ได้หยุดนะฮะ ต้องเดินตลอดไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้องแนนซี่นะฮะที่เกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายนนะฮะ ซึ่งณเวลานี้ก็คือวันที่ 29 พฤษภาคมนะฮะ ดูการพัฒนาการของเขานะฮะ เขาเป็นชาโลเล่เลือด F2 75% นะฮะ ฉะนั้น การพัฒนาการของเขาจะดีมาก แล้วก็นี่คือพี่สาวของเขาที่เลือด 50 เป็นบราหมันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าที่ผมนั้น ปรารถนามากที่สุดแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้น และวันนี้ก็สิ่งที่ผมฝันเอาไว้ก็ทำได้แล้วนะฮะ ผมก็ เริ่มแรกเลยผมเริ่มจากการปลูกหญ้ารูซี่อย่างที่ท่านทุกท่านได้เห็นในเพจของผมที่ผมนั้นอัพลงไปนะฮะ ทำเป็นวิดีโอบ้าง ทำเป็นภาพนิ่งบ้าง แล้วก็ในช่วงที่ผมนั้นกำลังเลี้ยงวัวอยู่เนี่ย ผมก็ต้องใช้เวลาทำระบบน้ำตรงนี้นะฮะที่วัวกำลังกินน้ำอยู่ตรงนี้จะเป็นระบบเวนจูรี่นะฮะที่ผมนั้นทำเป็นแบบปล่อยปุ๋ยไปกับระบบน้ำไปเลยนะฮะ ฉะนั้นวัวของผมเนี่ยเป็นการพัฒนาสายพัฒนาที่ เริ่มพัฒนาจาก F1 นะฮะ เริ่มจากวัวพื้นฐานเป็นวัวพื้นเมืองเราเนี่ยแหละฮะ แล้วก็พัฒนาขึ้นไป โดยการผสมเทียม คือเนี่ยฮะลูกที่ออกมาก็จะเห็นดังภาพนี่นะฮะ ก็จะเป็นผสมเทียมมา แล้วก็จะเป็นการ พัฒนาโดยการ ผสมพ่อเลือดร้อยนะฮะ ผมจะไม่พยายามเอา พ่อที่เลือดไม่ถึงร้อยเนี่ยขึ้นทับ เพราะว่าผมต้องการเลือด วัวที่สวยงามมี สายเลือดพ่อพันธุ์ต่างๆ อย่างเช่น ที่ดังๆเนาะพวก KF พวก Super X พวกอะไรเนี่ยฮะ ในอนาคตเราก็จะพัฒนาไปด้านนั้น ฉะนั้นถ้าเราพัฒนาวัว ตามลำดับขั้นตอนทำได้ถูกต้องตาม คู่มือหรือว่าตามหลักสากลเนี่ยวัวเราเนี่ยจากวัวที่ไม่สวยเนี่ยมันจะเป็นวัวที่สวยงาม แล้วก็เป็นวัวที่มีโครงสร้างดีนะฮะผมว่าสายพัฒนาเนี่ยน่าจะรู้ดีอยู่แล้วการพัฒนาวัวต้อง ดูจากอะไรบ้างคอยปรับไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะฉะนั้น การที่ คนคนหนึ่งเนี่ยชอบวัวและกลับมาทำมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างสูงเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันว่าแปลงหญ้าของเราเนี่ยมัน เป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปลูกรูซี่นะฮะผมก็พยายามทำให้แบบว่าใช้เวลาน้อยที่สุดเพราะว่าผมก็รู้ว่า หญ้าตอนนี้เริ่มจะหายาก เพราะว่าจะเข้าช่วงฤดูการทำนาแล้ว ฉะนั้นบางอย่างมันก็ต้องมีการวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยซ้ำไป มันก็ไม่ได้หมายความว่าแปลงหญ้าขนาดนี้มันจะตอบโจทย์วัว10กว่าตัวได้นะฮะ ฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวอื่นมาเสริมหรือว่ามีการโยกย้ายไปเลี้ยงที่อื่นบ้างเพื่อให้ แปลงหญ้าตรงนี้ได้พักแล้วก็ได้รับปุ๋ยได้รับน้ำที่มันพอดีและมันก็จะเติบโตและยาวต่อไป เพื่อที่จะเป็นอาหารให้วัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บางที การมีแปลงหญ้ามันก็ดีกว่าไม่มี เพราะว่าการบริหารจัดการมันง่าย แล้วก็ระบบน้ำเราก็มี วัวก็ได้กินหญ้าที่มีโปรตีนนะฮะ ฉะนั้นก็จะเห็นว่าผิวพรรณเขาก็จะสวยแล้วก็ กล้ามเนื้ออะไรเขาก็จะชัดเจนนะฮะ ฉะนั้นเขาก็จะอารมณ์ดี แล้วก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้แห้งจนเห็นซี่โครงจนเกินไปนะฮะ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดี หญ้าที่มีโปรตีนมันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับวัวนะฮะ ผมมองว่าเราเลี้ยงวัวแม่พันธุ์เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องมีอาหารข้นอะไรมากมาย แต่ถ้ามีก็ดี ถ้าคนที่มีงบนะฮะ ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็จะเห็นว่าแปลงหญ้าสวยนะนี่คือรูสแนนซี่นะฮะ ผมตั้งชื่อเขาคือว่าแนนซี่ แล้วก็ เขาเกิดมาเมื่อวันที่ 25 เมษายนเนาะ ตอนนี้ก็เป็น 29 เมษายนแล้วครับ พัฒนาการของเขาเนี่ยเป็นไปได้ดีมาก แล้วก็กล้ามเนื้ออะไรมาดีมาก สุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เฟซผมด้วยนะครับ หรือว่าเพจก็ด้วยนะฮะ ผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่เช่นกันครับ ผมขอบคุณครับ